มาเที่ยวแล้วก็มาเรียนภาษาไทย
เรามาเกี่ยวข้องกับห้อง
那你为什么会住在这个房间？
这个我我没有来过，这个房间不是我的。
ก่อนหน้านี้ไม่เคยเดินทางมาที่ห้องนี้ไม่เคยมาเลยแล้วก็ไม่ได้เป็นคนเช่า
这个
สืบนครบาล รวบบอสชาวจีนยึดซิมบล็อก แปด ตัว ขบวนการคอลเซ็นเตอร์ย่านหัวหมาก อาชญากรรมทางเทคโนโลยีมีรูปแบบที่ซับซ้อนพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และยากต่อการถูกจับกุม เป็นผลกระทบรุนแรงต่อประเทศไทยอย่างมาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจนครบาล บชน นหนึ่ง มอบหมายสืบนครบาลตรวจสอบจากผู้เสียหายที่ถูกขบวนการคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง โดยแกะรอยจากคดีผู้เสียหายจากจังหวัดอยุธยา อ้างตัวเป็นตำรวจสภ.เมืองบุรีรัมย์ ความเสียหาย หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท แจ้งความผ่านศูนย์ เอ โอ ซี หนึ่งสี่สี่หนึ่ง โดยใช้เวลาตรวจสอบกว่า สามสิบ วันจนกระทั่งพบออฟฟิศสั่งการอยู่ย่านหัวหมาก มีตั้งกล้องวงจรปิดดูหน้าห้องสั่งการผ่านทางออนไลน์จากที่อื่นขยายผลพบจับกุมคนร้ายชาวจีนย่านรัชดา โดยมีวีซ่านักเรียน พบสัญญาเช่าห้องอีก สิบ แห่ง ผู้ต้องหาอ้างมาเที่ยวไทย พลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันเพชร ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกธัชชัยปิตะนีละบุตร จเรตำรวจแห่งชาติ ผอ.พี ซี ที พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทสยามบุญสมผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษม รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีนพสินธุ์พูลสวัสดิ์ รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี ผู้บังคับการสืบสวนบชน พันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์สะทองออย รองผู้บังคับการบชน ทำการสืบสวนติดตามจับกุมกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร และขยายผลถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำความผิด จนกระทั่งวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาประมาณ แปดนาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษ บกสสบชน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนบกตมสาม ได้นำหมายค้นของศาลอาญาที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์ ถึง หนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ทับสองห้าหกเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าค้นห้องพักที่เกี่ยวข้องจำนวน สอง จุดได้แก่ หนึ่ง ห้องพักเลขที่ สองหนึ่งหนึ่งหก ทับหนึ่งศูนย์หนึ่ง อาคารหนึ่ง พนาสิน เพรส ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ทับสาม แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร ผลการตรวจค้นและยึดของกลางคือ อุปกรณ์ซิมบ็อกจำนวน แปด ชุด ไม่มีซิมการ์ด เราเตอร์ อินเทอร์เน็ตจำนวน สอง เครื่อง สวิตช์ฮับจำนวน หนึ่ง เครื่อง กล้องวงจรปิดจำนวน หนึ่ง เครื่อง อุปกรณ์สำรองไฟจำนวน หนึ่ง เครื่อง กระเป๋าโน้ตบุ๊กจำนวน หนึ่ง ใบ กระเป๋าเดินทางใบใหญ่สีฟ้าจำนวน หนึ่ง ใบ อุปกรณ์สายแลนจำนวน แปด สาย กล่องลังใส่ซิมบ็อกจำนวน แปด กล่อง สอง ห้องพักเลขที่ ห้าหนึ่งหนึ่ง เอ ที รัชดาถนนรัชดาภิเษก เขตดินแดง กรุงเทพมหานคร ผลการตรวจค้นและจับกุมตัว คุณหมิง อายุ สิบเก้า ปี สัญชาติจีน ผู้เช่าห้องพักเลขที่ สองหนึ่งหนึ่งหก ทับหนึ่งศูนย์หนึ่ง อาคารหนึ่ง พนาสินเพลส รามคำแหง ซอย ยี่สิบสี่ทับสาม แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร เพื่อวางเครื่องซิมบ็อก จากการสอบถามคุณหมิงปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา ตนเป็นเพียงนายหน้ารับเช่าห้องพักในกรุงเทพมหานครให้กับคนจีน จากการตรวจสอบห้องพักพบสัญญาเช่าจำนวนมาก เจ้าหน้าที่ตำรวจบกสสบชน อยู่ระหว่างทำการตรวจสอบเพิ่มเติม จากการสอบสวนการกระทำดังกล่าวของกลุ่มคนร้าย มีการใช้เครื่องมือซิมบ็อกเป็นตัวกลางในการโทรศัพท์มาจากต่างประเทศ ผ่านเครื่องซิมบ็อกเพื่อให้หมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏบนเครื่องโทรศัพท์มือถือของเหยื่อหรือผู้เสียหายเป็นหมายเลขโทรศัพท์ในประเทศไทย ทั้งนี้การกระทำดังกล่าวเป็นความผิดฐาน หนึ่ง ทำ มีใช้นำเข้านำออก หรือค้าซึ่งเครื่องวิทยุโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงาน ผู้ออกใบอนุญาตตามมาตรา หก พระราชบัญญัติวิทยุโทรคมนาคม พศ สองสี่เก้าแปด สอง ตั้งสถานีวิทยุโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานผู้ออกใบอนุญาตตามมาตรา สิบเอ็ด พระราชบัญญัติวิทยุโทรคมนาคม พศ สองสี่เก้าแปด สาม ใช้คลื่นความถี่ในการประกอบกิจกรรมโทรคมนาคมโดยไม่ได้รับอนุญาตอันมีลักษณะที่เป็นการประกอบกิจการโทรคมนาคมแบบที่สาม ตามมาตรา หกสิบเจ็ด วงเล็บสาม พระราชบัญญัติการประกอบกิจการโทรคมนาคม พศ สองห้าสี่สี่ จับกุมที่อาคารหนึ่ง พนาสินเพรส ซอยรามคำแหง ยี่สิบสี่ทับสาม แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร นำส่งพนักงานสอบสวนสน.หัวหมากดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ทั้งนี้กองบังคับการสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการตำรวจนครบาล ขอประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนรู้เท่าทันกลโกง ไม่ตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนร้ายคอลเซ็นเตอร์ หากได้รับสายจากหมายเลขโทรศัพท์แปลกปลอม ให้กดวางทันที และตรวจสอบกับช่องทางของหน่วยงานของราชการโดยตรง ภูวนัทแสงงาม พี พี News Thailand รายงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ พี พี News Thailand นำเสนอ น้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสคุณพลอย สูตรนัวรสแซ่บเพราะใช้สารสกัดจากหญ้าหวานแทนน้ำตาล สะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานมีอย.กำกับ ใช้ปรุงแต่งอาหารได้หลากหลายเมนู เช่น ส้มตำ ยำ แกง หรือแล้วแต่จะนำไปปรุงอาหารอย่างอื่น พิสูจน์ความอร่อยได้ รสชาติน้ำปลาร้าอย่างแท้จริง สนใจสั่งซื้อตามเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินแปลงนี้โฉนดครุฑแดง เก้าไร่ สามงาน สามสิบเอ็ด ตารางวา เหมาะสำหรับทำการเกษตร ปลูกข้าวหรือทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์ก็ได้ ที่ตรงนี้ติดกับฝายน้ำที่มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และห่างจากถนนราดยาง ถนนดำ เพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นครับ